เว้ง จะเอาคลิปมันนี่ เอ๊ะ อุ้ยอุ้ย โหโหโห เออเอ้ย เป็นจังใด เห็นคลิปชื่อก็ให้ ชาติ เพิ่นติดพอเพิ่นฉันกระกระเลีย
เออ
เหรอ มาหน่อยเอ้ย
พ่อว่าอะไร
เอ้ย เว้ง จะเอาคลิปมันนี่ เอ๊ะ ไปไปหาเงินมัดให้ได้ผมเนาะคือหอนไก่นี่
มาเด็ดพี่จางมันชิยาว
โอ้แม่มันคือนอนปะโทรศัพท์ได้ว่ามื้อนี้ อ่ะทุจ้าก่อน ทุจ้า อ่ะฉันบ่ซะ โอ้นอนมีหลายเครื่องนี่ว่า นี่ว่ามันคือนอนนั่นห่างโทรศัพท์ได้ว่ะโอ้ลูกมันก็เลยมาเล่นเครื่องนี้ ทุจ้าก่อนบ่ต้องยิ้ม เพราะเพราะเดี๋ยวมันมันมันหัวเขาอีกแล้ว บ่ต้องยิ้ม อ่ะทุจ้าก่อนได้ลูกไว้
ซับให้แม่ใบเบิกบ่
บ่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  แม่ใบสากแวดลูกแม่ใบสากแวด เดี๋ยวอันแม่ใบอันบ่ได้เล่นนะแวดมันเบิดนะ เฮ้อ โอ้ยนกแพงกินตัวนี้เนาะเบิก
สาม
นี่เขาคอก เขาคอกเร็ว ตู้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 เร็ว มานี่ เปิดเขาห้องก็ได้ห้องหมูนะ แม่มาตู้ตู้ตู้อยู่บ่ ไม่ได้ค่ะ
เพื่อเพื่ออย่างมาตุ๊ตุ๊ตุ๊
เอาใช้ ว่าแต่ห้องมันไปทางไหนล่ะ อ๋อ เอาอยู่พี่นี่โอ้ยนอกบัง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  คือบอกเขาคอก ไป ไปเขาห้องตุ้ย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 บอก เขาคอกเขาคอก เขาคอกคุณเนหมุนเขาแหละ อืม
รถไฟมานะ
ใครมาล่ะ
รถเอาดิคุณรถพอมาเนี่ยพอมาเลย มาพอมา ไม่ใช่ตัดไม่ ไม่ไพ่นั่นนะ ฮะ
อะไรลูก
ยังเดินเลยเฉยตายคนพอคนนี้
บริเวณพ่อเจ้าได้ลูก เอาได้นะ เอาลี่ได้นะ เอาลี่ บริเวณพ่อเจ้าได้ลูก นะ
แม่นพื้นน่ะ
อย่า บริเวณพ่อเจ้าได้นะนะ เพิ่นว่าพ่อเพิ่นนะแล่นใส่เต้น แน่เห็นรถรถจอดชื่อก็แล่นใส่เต้น มันว่าพ่อมัน เฮ้ยแม่นบ่ได้ <laughs> ไปได้ไหม ไปไปไปหา อุ้ยอุ้ย โอ้โหโห
เอ้
เออเอ้ย
ย
เป็นจังใด เห็นคลิปชื่อก็ให้ ชาติ เพิ่นติดพอเพิ่นฉันกระกะเลีย
เออ
เหรอ มาหน่อยเอ้ย
เออ หาพ่อว่าไง
เอ้ย
หาพ่อว่า
เอาเรียกขนมติดแขวอีกแล้วฮะ
โย มันพ่อไป
ขนมติดแขวแล้วจนขึ้นราคาแล้วยัง <laughs> ขนมติดแขวเยอะ
สิบถุงสิบถุง
ป้าขายชาชะน้อยเว้ย
คนกัน
จ้า ชื่อได้ไหม
อืม บ่
สาวน้อยเจ็บจันเดี๋ยวมาแห้งกันนี่
แห้งได้เต้นเต้นท่าชะน้อยแจ่มจันนะ
อืมสาวน้อยสิโน่
บ่ชะน้อยแจ่มจันจ้า
เป็นจันทร์
อ้าว
โอ้ดัง
ตายแล้วบ่จักกันนี่ เออบ่จักสาวน้อยแจ่มจันอันนี้
ซาเราดังว่าดัง
โอ้
เฮ้อ
เลขเจ้าบ่นี่นะ เลขไผเขียนนี่นะ
บิว
โอ้
ยืนกันเลยเฮ้ย
<laughs> นึกว่าเลขเจ้านะ
เร็วมัวนี่
อ้าวแต่บ่อยากยืนนุกแน่ มึงในเงิน
ยืนดีกว่า
เงิน
ให้เบิ่งคลิปพ่อกินให้ตาสูบตาโป
ให้อยากไปน้ำพ่อได้ ตั้ง
ตัวใด
เจนนี่อย่าดื้อ เอ้ย เห็ดทับติดกระดอกกระเดีย
เพิ่นเห็นในตู้เห็นด้วยบิวเด้พ่อพาไปตู้ไปหาหมอ
อุ้ยอุ้ยให้กดนกแลนน้ำหลัง เฮ้ย
เออสวย
เอามันก่อนนะ เบิ่ง จับมันก่อนจับมันก่อน
เฮ็ด
เอาไปน้ำแม่
มาเลย
เอาไปน้ำแม่ เอ้ยเอามันก่อนนะ
บ่เจ็บลูกบ่
เอามันก่อนนะ แต่หืนนะเลย ย่านเลยเขาบุบ
เป็นนี่ไหนก็ได้กระโดด
ตีจักบาทซะบ่
เป็นนี่ไหนนี่ ลึกลึก
ต้องบริยานผู้ใด ยังชื่อกาแฟไป
จังว่า
เอาไปสร้างบ่เด้อ
ประมาณนั้นแหละ
เออ
ให้สร้างให้คือ น้องพันก
ยี่ห็วานยี่หวานใครอยากไปน้ำเอานะยี่หวานเออ ยิ้มคือตัวได้ลิ
อันนี้นี่นี่
ฮะยิ้มฮะ <laughs> บ่มีเสียงนะอันเดียวกันลอดอันนี้ แม่นเหรอ ยิ้มแบบบ่มีเสียงฮะเลย
สาม
อืมอืม
แม่น
เฮ้ยเอาจักห่อ
สองห่อพอ
อืมยิ้ม ห่าน
เออ
แกะมาโลดนี่นะ
แล้ว
เอาเฮ้ย
เนี่ย เนี่ย
ไง
เนี่ย
ยิ้มถ้าอยากไปยิ้มห่าน เฮ้ยผู้ใดก็ติดเบิดเพิ่นน่ะ ความอยากไปน้ำเขาน่ะ
ไปได้ตลอด
ถ้าเบิ่งได้ผัดผัดเอามันไปมันสิให้อีกเด้อ
เก็บยางก่อน
เอามันไปมันสิให้อีก เรื่องของเรื่อง
ไปได้ตลอด
มามามา มา
นะไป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 
มา
โอ้เร็ว
เบิ่งแน่น่ะ ตายบาดนี่ มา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 นะมามานะแม่มามานะแม่มา มา ลงมา ลงมานะแม่
อันเนี้ย
มึงแน่
แล้ว
โอ้
แขนนั่นต้อนนั่นต้อนนั่นนี่
ไปน้ำอ่าวเลยเด้อ
เฮ้ย
ได้ครับบัตร
เอาไปน้ำรถ
ไปถ่ายคลิปเด้อ
ดึงปุ๊บ
เอาไปน้ำรถเจ๊ไปรถไปปล่อยอยู่ให้หน้าผู้เด้อ
ดึงโคตรเสืออีกเลย
บอบอ
เจนนี่เอ้ย
เอาแล้วก็สิไปให้ช่วยเดี๋ยวแล้ว เฮ้ย
อยากรู้ว่าได้
นี่ เอาไว้กันนี่
มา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 นะแม่มา มานะแม่มาโตกะอย่าชึงลึงไหล โตกะอย่าชึงลึงไหล
สองแสนหกสิบสี่
โอเค
บ๊ายบายเด้อ
เอาเงินกันเอาเงินกัน
บาย บายเอาลีก่อน
เงินมาให้กัน
นี่คือเจ้านาน นาน
เอาให้เอาเงินถูกนะ
นาน นี่นี่บอ
อะแลนปั๊บมาแลนปั๊บมาแลนปั๊บมา แลนปั๊บอีกแล้ว
เอามันบึงก่อน
ให้พ่อแลนปั๊บดิ
จ้าเอหนึ่งสองสามจ้าเอโอ้ อยู่นี่นี่
ให้พ่อแลนปั๊บบ่มีแต่ก้อยจะขึ้นตั้งแล้วบ่
ไม่จะอยากดิ่นนี่นะอยากดิ่นเนี่ย เจ้าวันแผงค่ะ
หยุด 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 อย่าขยับ
ว่านี่เห็ดชี้แล้วว่าเนี่ยว่าเพิ่นบ่ได้ขี่อุ้มขึ้นมานี่โดด เบิดเลย
หยุดอย่าขยับ หยุด
เอาอย่าขึ้นกันโอ้ยหาเจ้าสั่งขึ้นนะ
บุญเด้อ
ติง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 
ใช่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  คุณเอารีบไปป้าเลย
โยกย้ายซ้ายเอวโยกย้ายโยกย้ายย้ายย้าย
เจนเจน เจน พี่พี่พี่ เนี่ยเราไปป้าเลยค่ะ ไปเร็ว ยิ้มใช่แล้วดิ ยิ้มใช่แล้วดิ เฮ้ยไปไปไปยิ้มใช่เลย ยิ้มใช่แล้วอยากไปแล้วอยากไปเอาบายบายก่อน <laughs> มันมันเรื่องเงินมันด้วยไวแต่อินหน่อยๆอันนี้
มียิ้มอีกโอเค
บายบายก่อนบายบายเอาก่อนบายบาย อ่านาน นานแถวเอาเพิ่นเฮ้ย นาน เฮ้ย โซน่าน่ะเฮ้ย ไปบัดนี้เอานำก้นเขารถ
มาแม่ มาแม่ ยางมายางมายางมา
ไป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 น้ำมันเงินไป
นี่ว่าอยากไปว่าครีมหนาเร่งนะ
อืม
เขาใส่ดีได้
บ่ไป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 น้ำมันเงินไป คอยบ่กล้าใส่อย่างไรเดี๋ยวนี้ สิหน้าเด้งหรือหน้าเด้ากะบ่ฮู้ละ บ่กล้าใส่อย่างไรก็แต่หน้าอัน
บอกว่าครีมพวกครีมซองมันบ่ได้แพ้อย่างไรเป็นบำรุงมันซื้อได้นี่นะ นั่นเจ้ามันแบบปัวฝาปัวอย่างเป็นครีมอะมันก็แพ้เลย
คิดหน้าโหด
อืมอันนี้มันเป็นแบบพวกบำรุงซื่อ
โหดได้โหดดีโหดจนหน้าไฟดำ
จ้าบอย
อื้อ ไปอยากได้ซาสะน้อยมาซื้อเด้อพี่เด้อ เอามามือใดวะซาสะน้อย บ่เธอ เธอมามือใดวะ
น้ำเห็นว่าทางอ่อนเห็นว่าทางอ่อนน้ำนี่ไง
จ้าเอ อาจ้าเอ
โอ้
เอาวันนะ เออได้แล้วมันจะทับคอนั่น เอาไปหาเงินไหม ไปหาเงินเด้อ อืม เอา ไปหาเงินเด้อ เออ หาเงินกินน้ำหลายๆเด้อ ไปหาเงิน ยกเอา ยกเอา ยกเอาไม่อ้วนบอกนะ อ่าอ่า อืม มีความสามารถนะเธออะโหดโอ้โอ้เก่งมาก เอาไปให้แม่ใบ อุ้ยมันคือเก่งแท้ อ้าวจะเมื่อย เอาไปหาเงินไว้พวกหาเงินถ่ายอยู่ แหเงินนะลูกเด้อ อ่ามีความสามารถจังเลยโอ้ลูกคอย
ให้แม่ได้หาเงินลูก
ลูกคอยคือเก่ง
ให้แม่ได้หาเงิน
ให้ ให้แม่หรือให้เงินลูก
อ้าเลยไปเลย
ให้เงิน เก่งเด้อดิ
เก่ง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 
วู้ บ่แม่นอนเท่าแหละ อืม ได้อีกอีกอีกอ่ะ อ่ะ อืม อืม อ่ะอ่ะคนคนอยากกินนะ
เจ็บป่ะ เจ๊
เ
เจ๊โอ้ยโบราณกว่าทำเท่ตายบู
ท่อะเนี่ย
เท่มันเท่ตายโน่โน่ดูสิ
มันเท่มากเลย
ดูท่ามาสิดูท่ามาสิกินไหม
ถ้ามันหมุน คนน้อยๆพี่ช้างแก่แดดกระดกกระเดีย ยังงาน ยัง เอาสมองจะปิวหู เอาไปยังของแม่นี่
ขอบใจ ขอบใจลูก
แท้ของแม่ค่ะ
ขอบใจ
ไม่อ้วนนะฮะ
อืมอื
ไม่อ้วนเด้
มอืมอื
ของไม่อ้วนเด้
ม
เอา
แพง
อาทูจ้า
เจ้านี่คนดื่มมาใช้คอหัวดื่มมาดื่มมา
อาทูจ้าเลย
จุ๊บปากจุ๊บแก้มจุ๊บข้างไปมามักเลย
ทูจ้า อาทูจ้า อาทูจ้าก่อน เอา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  ทูจ้าก่อนอาทูจ้า
ทูจาก่อน
แล้วทูจ้าก่อนทูจ้าเออ
จากก่อน
อ่า
ทูจาก่อน
อ่า
ทูจาก่อนเด้อเจนี่เด้อ เจนี่อยู่ซ้าย
หึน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 
เจนี่ใส่เนาะ
จักอยู่ไสผู้
เออ
หัวจุกหัวยองอยู่พุ่นน่ะ
จ้า
เจ้าเข็ดเสียงกระวี่กระเบ้าอยู่นี่บ่ ฮะ เฮ็ดหยัง
จ้าปุ้ย
อาทู จ้า อ่ะเฮ็ดได้มือถูจ้าล่ะ อืมสาดกินเป็น
ตู
ปาก อ่ะเงินนี่ก็ได้ เข้าเส้นเนี่ยเงินนี่ก็ได้
ทู
เฮ้ยเฮ้ยไฟมานะเฮ้ย
จ้า
ตั้งบ้าอะไรไปในบ้าครอบครัวอะไรมันเนี่ย เจ้ย
ทู ทู
เป็นนักแหละเงิน เบิดแล้วลูกมันเบิดแล้วเอาเงินกินเบิดแล้ว
ทู จ้า
เอาเงินเอาเงินเป็นบ้าแล้วบ้าบ่พอปัว ปัจจิปัวปัดเศร้า ปัจจิบ่ไปปัวปัดคือจังว่าป่วยอยู่ อืมเบิดแล้วลูกมันเบิดแล้วนะ
กินเบิดจังเฮ็ดโง่มากเว้ยหลานก็ได้ตอนตอนให้กิน
อ่า เอาเงิน เอาเงินกินเบิดได้แล้วลูก ไงายหลังแล้วนะ
ทุ
เอาเงินกินเบิดแล้ว
ลูกเจ น หลานเจนนี่น้อย หัวมันงอนผมมันร้อง
น่ะเอาเงินกินเบิดแล้ว เอาเงินรับผิดชอบเลยเอาเงินกินเบิด
ไปเอารถกูอยู่ห่างกูกูดึก
ไปเอา
บัตรตัวเอาตัวเอาตัวนี้ตัวเอาตัวมันว่า
<laughs> ยังไงยังไง เฮ้ยเฮ้ย หวนไปหวนมาอยู่
ไปใช้
ไง
ไปใช้ ไปใช้
เฮ้ย เฮ็ดยังไงเฮ็ดยังไง
ห้วยโอ้ยยิงแจ้งไงนะโมนี่
ชมหน้าคนเด้ เฮ้ย
ไม่อ้วนอัดไว้แล้ว ไม่อ้วนอัดไว้แล้ว
เออ เออเออไปจากไป
อ้วนอัดไว้แล้ว
ไปจากไปนะแม่คนเลย
เห็นลายบอ ให้เห็นยัง เปิดไปดิเปิดเปิดเปิด
เปิดเองเปิดเอง
นี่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 อ่ะ
อืม เข้าคอกเข้าคอกมาดิ เออ มุนเข้าไป เออ
พี่นางเอาแน่น่ะมือกันเลยกันเลยฮั่น
<laughs> มุนเข้าไป แม่ก็เอาหมอนปิดไว้เลย หืมเอาเข็มมาเย็บป่ะนี่ เฮ้ย นอนได้ป่ะดิเด้อ พวกเจ้านอนนะ ขังในคอกแล้วเดี๋ยวจะเอาหำมาเกลือ
จ้า
ขึ้นเด้เนาะกัดแขวอ่อนเด้ กัดแขวอ่อน กูปฏิก้นมันดอกปฏิก้นลูกมันนี่ ฮะ ทนนี่สั่งไปแต่หึนก็ลอกเลี้ย
รวมอุ้มไรเลย ย่างเจ็บแอวอะไรนี่
แอวจนสิขาดพุ่นแหละอุ้มนางอันนี้นะ แม่นบ่ หืออีช่างก็กินอีช่างก็กิน
อ้าว ทองมันแพงลูกเอ้ยใส่นี่ไปก่อนเด้อสามหาเงินได้
อืม ใส่ว่าชองชามข้างหัน ไปห้อยใส่คอน้ำสานี่มันหมักตุ้มหันดอก <laughs> หมักบาดมันนี่ได้ สัตว์เจนนี่เอ้ย
มึงจุกก่อนก่อนจ้ะ
เว้ย ว่าอะไร วิจกก้นมันเองเลยเชื่อจกก้นไม่อ้วนเนาะ เจน บายบายนอนเด้อ ล็อกไว้นอนบายบาย สบายดีทุจ้าปะลุงไปแล้วบายบาย
ไว้ยังไม่คิดตัว ยังไม่คิด
บ่ต้องมาออกมาหานะนอนอยู่นั่นเลยนะ
อืมไม่ต้องห้องเด้อ
เออบ่ห้องล็อก บ่ต้องออกมานะ
อืม
อืม